ฟันขอเขี้ยวที่หลวงพ่อถอนมา เพราะหลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์ผม จะเอาไปเข้ากรอบเข้าอย่าง ไว้เป็นที่สักการะบูชา เออเมื่อลูกศิษย์ขอก็เลยแบ่งปันให้ลูกศิษย์ไปอ่ะ ญาติโยม นั้นก็เป็นการเคารพนบนอบ ก็ถือว่า เอาเป็นคนสร้างเขาขึ้นมาเป็นตุมาเป็นพระ เป็นพระอุปัชฌาย์อุปสมบทเขา พระเจ้าเขาตนนั้นก็จึงขอเขี้ยวไปเป็นที่กราบที่ไว้เป็นที่ อุ่นอกอุ่นใจก็เลยมอบให้ไป แต่ตะวานี่ญาติโยมทั้งหลาย ส่วนมากพระเจ้าก็อยู่วัด ไปไหน นั่งเทศธรรมอัตธรรม คือนักว่าเขี้ยวตัวนี้เอาแปมซี่แล้วจะ เสียงมันจะ เพี้ยนไปเลยเนาะก็เพี้ยนเลยยังเก่าเนาะเว้ย นั่งเทศธรรมอัตธรรม เพื่อจะเอาไปส่งสถานีวิทยุ แล้วเจ้าหน้าที่เปิดธรรมเหล่านั้นเออแก่ญาติแก่โยมทั้งหลายได้ฟังกัน นั่งอาธรรมเรื่องปู่สอนหลาน ปู่สอนหลานเนี่ยญาติโยม มันก็ เคยเทศคือญาติโยมฟังไปหลายเตื้อแล้วนะ ก็คือพ่อแม่หรือจะเป็น ปู่เป็นลุงเป็นสอนลูกเต้าหลานเหลน ว่าลูกเหยหลานเหย ต้องหมั่น การหมั่นงานอย่าไปขี้คร้านอย่าไปเป็นคนสันหลังยาว การงานอันใดดีเนี้ยดีทำก็ช่วยกันเนี้ยกันทำช่วยพ่อแม่เนี้ยการเนี้ยงานอย่าไปดื้อไปด้าน เวลาพ่อแม่อู้จาอย่างสอนสั่งอะไรอย่างก็คือฟัง ไปโต้จะไปแย้งจะไปเถียง มันก็ตึงแจ้งแต่นะนะเนาะ โอ้ลูกหลานของโยมถ้าจะมีอย่างถ้าจะดีเนาะ บางคนนี่เถียงพ่อแม่เอ็นคอปือไว้หรอ <laughs> เถียงย่ำเปล่านะดูถูกดูแคลนเดิมกำ ที่พ่อกับแม่เขามาคนรุ่นเก่ารุ่นหลังรุ่นเดอะ รุ่นเก่ากึกรุ่นไดโนเสาร์รุ่นเต่าล้านปี สมัยพ่อแม่เขา นึ่งข้าวเป่าไฟใจหลัวใจไหมเดี๋ยวเพิ่นใจแก๊สนี่แหละใจไฟฟ้า บ้านเมืองมันเจริญไปละมันใจอย่างนั้น แม่นเขาก็บัเถียงเพราะมันมีอย่างนั้นแต่ แต่ว่า พ่อแม่นั้นน่ะ เป็นบุคคลที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านยากผ่านสุขมาก่อนลูก อันไหนที่มันไม่ดีอันไหนที่มันทำแล้ว มันจะนำความหายนะความเดือดร้อนเกิดขึ้น ท่านหัวหมดหรอก เป็นว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว เอาเป็นลูกเป็นเต้าลูกหลานเหยก็ควรฟังปู่ฟังพ่อฟังแม่อู้จา แล้วก็สอนบอกให้เป็นคนขี้ขลาดสันหลังยาว นึกถึงพ่อแม่ส่งเสียได้อ้ำเฮียนหนังสือหนังหาก็คือตั้งอกตั้งใจเฮียน พอได้เฮียนจบมาแล้วเนี่ยได้ทำการทำงานพ่อแม่จะสุขอกม่วนใจ ดีอกดีใจ ไปที่ไหนนี่เปิ้นถามลูกมึงจบละ ทำงานที่ไหน จบแล้วลูกเฮ้ยยากการดีที่หงยาวะฮะมันเป็นหมอกะดอก ขนาดเป็นพยาบาลนะเป็นผู้ช่วยเขาถึงว่าหมอเนาะ ผู้ช่วยการอย่างการหมอทั้งนั้นนะเนาะ เออมันเป็นพยาบาลร่วมเดี๋ยวนี้นะโอ้มึงนี่ดีกะอีก ลูกสาวมึงได้เป็นเบียพยาบาลปุ่น โอ้ลูกกูนักแกอีกเฮ้ย มันมาเอาทานเนี่ย ส่งห้ำส่งเอ็นหนังสือก็เอาใจใส่เนี่ย เนี่ยลูกหลานเอ๋ยพ่อแม่ก็จะภูมิอกภูมิใจดีอกดีใจ แต่ชาวบ้านก็แสดงความยินดีตลอด ดังนั้นเวลาปู่สอนพ่อแม่สอนก็ควรฟัง เวลาเรียนก็คือตั้งอกตั้งใจเรียน เพราะเพิ่นทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างฮือ แต่ว่าสตงสตางค์ก้าหนังสือก้ากินก้ารถก้าลา ก้าเทอม เพิ่นสอกหามาฮือ ยอมทุกยาก ยอมทุกกับลูกกับเต้า ยากการยากงานปกติปิดกวำเนาะ พ่อก็ออกรับจ้างแม่ก็ออกซอกหาได้มาวันสี่ร้อยห้าร้อยสองคนผัวเมีย ข้าวสารก็ดีซื้ออันนั้นก็ดีจ่ายแจ้งแบบแจ้งลูกก็เบอมาหนึ่งร้อยร้อยปลาย เออก็เดี๋ยวก็ซื้อนั้นก็เดี๋ยวก็ซื้อนี้หมุนดักขบัดทันวิ่งไปกู้ไปยืมเงินของพี่น้องชาวบ้าน พ่อถ้าไปยืมร้อยละสาวเดือดร้อนทำละ <laughs> เนี่ยลูกต้องคิดนะ ลูกหลานทั้งหลายต้องคิดว่าพ่อแม่เขาเนี่ย ยอมเสียสละยอมอดยอมกั้นยอมอยาก เนี่ยการตะลอนตะลอนเพื่อลูก ส่งลูกเรียนหนังสือหนังหา หวังไว้จะแบ่งตรงแบ่งแรงวันข้างหน้า เป็นที่เปิ้งที่อิงเออลูกบางคน มาเอาทานนะ มาเอาทาน พ่อส่งเสียแม่ส่งเสียอ้ำเรียนหนังสือ กลับไปเป็นนักเลงนักรักนักเที่ยวนักกินนักแอวนั่นนะ ไปเฮียน เฮียนเหมือนกันแต่โดดเฮียนบ่อย คบกันไปกินเหล้าเมายาสปะสเปด พ่อแม่บอกโอ้ก็ทุ่มเทไป บางคนไปพักหอโลก เมื่อคืนมาก็ท่องราตรีกันเอวกันสนุกสนานนั่งกงเบียร์กัน จับคู่กัน ทางมีก็ขอจุตัวดอกตัวว่าจะต้องซื้อนั้นจะต้องซื้อนี้จ่ายค่านั้นจ่ายค่านี้ เป็นการจุพ่อแม่ตัวเนอลูกเต้าหลานเลนเฮยมันมาดีเนอะปู่บอกเฮย มันเป็นบาปเป็นกรรมนะเพราะมันเป็นการจุพ่อแม่ ฉะนั้นลูกเต้าทุกคนนั้นจะต้องตั้งอกตั้งใจยักการยักงาน ถ้าเฮียนก็ตั้งอกตั้งใจเฮียน เออเป็นลูกแก้วลูกคุณ จะไปเป็นลูกคุยของพ่อของแม่ มีโอกาสเวลาก็ทำการทำงานช่วยพ่อช่วยแม่ซักผ้าซักบัวกวาดบ้านเช็ดบ้าน ล้างถ้วยล้างจานยักกินยักว่าหุงข้าวนึ่งข้าวเออต้องเตรียมพร้อม จะบ้านหันเปิ้นก็ถึงอวดหรอกโอ้เปิ้นหน้าบุญเนี่ย เปิ้นว่านะลูกนะ ว่าพ่อแม่เขาเนี่ยหน้าบุญที่ได้ลูกดี พอลูกข้านี่บักเกิงอ่ะเดี๋ยวไปเปรียบกับลูกเปิ้นที่มันหายมันเมาการเอางาน ฉะนั้นลูกลูกหลานหลานทั้งหลายเฮ้ย ปู่ขอบอกปู่ขอสอนว่าจะไปลืมพ่อลืมแม่ พ่อแม่เป็นผู้กำเนิดเป็นผู้ให้ชีวิตเป็นผู้ที่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยละ นะ ลูกให้ โอแวโอแวพ่อก็อุ้มแม่ก็หอบช่วยกัน สุมาเตะขี้เยี่ยวมากาพ่อแม่ก็ตึมรังเกียจ ล้างเหียเจ็ดเหียเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนครัวเหียลูกเหี่ยวใส่ผ้าเอาไปซักไปตึงไปตาก เนาะหน้าหนาวในสมัยในเต้าเอาเปาะเอาปล่อยเนอะ เอาผ้าอุ่นๆผ้าดีๆมาปกมาห่มลูก ลูกเชื่อก่อน พ่อแม่บางท่านบางคนเนี่ยทนทุกข์ทรมานนะ พอตัวผืนเดียวห่มสองคนพ่อแม่ <laughs> ก็เดี๋ยวกับแม่มันตืดก็เดี๋ยวกับพ่อมันยันเนี่ย ถ้าได้คนผืนก็ยังแขนน้อยหนาวสั่นย่องย่องย่องก็ตัวก็บางอย่า ขอลูกได้นอนดีได้รับความอบอุ่นพ่อแม่ก็ดีใจ ลองลูกให้กะ โอ้จุ่มได้รับได้นอนเปลี่ยนกันพ่อเปลี่ยนกันไปอื้ออื้อจ้าจ้าเนาะ อุ้มเอาลูกห่อนไปห่อนมา ลูกหลับเอามันนอนไปสักกำตื่นนะมะอย่า เอาพ่อแม่ทุกข์กับเฮาเนอลูกเต้าหลานเลนเนอ เนี่ยทำปู่สอนหลานจะไปทางเนี้ยญาติโยม สอนเป็นเรื่องการคบคนบทคบเพื่อนคบฝูงบท เพื่อนคบได้ แต่บางอย่างคบไม่ได้ คบได้ถ้าเพื่อนคนคนนั้นเป็นคนดีจักจูงเชิญชวนแนะนำ ไปในทางดีนี่คบไม่เสีย ถ้าจวนกินจวนเอี่ยวจวนเล่น จวนโดดหนีโรงเรียนกาจวนไปหันนี่ดี เป็นนักเลงหัวไม้ อันนี้ คบได้แต่คบไม่ได้ ต้องหนีห่างหรือไกล ต้องหนีห่างหรือไกลเพราะเหตุใดเพราะจะทำให้เราเสียอนาคต ชาวบ้านเพื่อนพ้องพี่น้องชาวบ้านก็จะเล่าขวัญ ก็จะว่าฮือต่างๆนานา ฉะนั้นแม้แต่คบเพื่อนคบฝูงขอลูกเต้าละเลน จงพิจารณาดูดีๆว่าคนไหนคนใดควรคบบ่ควรคบ ควรสมาคมบ่ควรสมาคมตัว มันต้องพอออกหรอ เราเตือนลูกหลานเป็นคนดีแต่แต่เออไปคบคนไม่ดีเลยเป็นขี้เหล้าขี้ยา เป็นคนขี้เอี่ยวเป็นคนขี้ลักเป็นคน ขี้ค้านไปอ่ะบะห้ำบะเหียน เนี่ยส่วนมากปู่ก็จะสอนหลานไปอย่างเงี้ยนะ สอนว่ามีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ สอนให้ตั้งตัวตั้งตน สอนให้ตั้งอยู่ในศีลกินอยู่ในธรรม ธรรมนี้ก็เลยอัด แล้วก็ถ่ายลงแผ่นซีดี แล้วจะไปส่งสถานีวิทยุ นะ อีกสถานีหนึ่ง คือเจ้าหน้าที่ได้เปิดเพื่อญาติโยมได้ฟังกัน แต่ว่านี่ก็นั่งอัดธรรม เจ็บเขี้ยวก็เจ็บ เจ็บที่หลุมมันนั่นนะ แต่ทุกเจ้านี่ต้องใจขันติธรรมอดทนอดกลั้น ก็ทานยาฉันยาที่หมอเพิ่นตกฮือ ตกค่ำตกแรงมาก็มีคนมาแจ้งว่าหลวงพ่อ ครูบา นักแดเนอ หมายถึงครูบาวัดคันธรสอายุบันทึกเก้าสิบเอ็ด แต่ว่าโอ วันค่ำ กินง่ายก็โอ้ได้ ยังไข้หัวอยู่ โอ้ตกเย็นมาครูบาบปากวาจามากินยังสักอย่าง ไอ้เฮาก็เจ็บเขี้ยวนะ ฉันยาแล้วก็ออกไป ไปเยี่ยมดูครูบาก็ห้องเปิ้นก็มีสติ แล้วก็ยังลืมตามึนพออยู่ หลวงปู่ตุเจ้าตันมาเน้อ หลวงปู่ก็ลืมตาพอหลวงปู่มีอย่างพ้องจะอู้อย่างฟังพ้อง เพิ่นก็ยังแกว่งหัวอยู่หรอกเออเนี่ยแสดงว่าสติมี อ่า แต่ว่าน้ำ กินเข้าไปก็สมัคร เข้าก็กลืนบลง ก็เลยบอกว่าเอาสำลีเนี่ยจุกน้ำ แล้วก็ไปแขวนป้ายที่หิมปากบอกมันจุ่มเข้าไปถึงในลำคอ ก็อยู่ดูแลหลวงปู่ เกือบจะสามทุ่ม ระยะนั้นฝนตก หลวงปู่นี่ญาติโยมตะก่อนก็เป็น ครูบาอาจารย์ที่โอ้เคร่งครัด หลวงปู่เป็นพระเจ้าสมถะเนอะ เขาแปลงห้องใหม่ให้เพิ่งก็ถือมันนอนนอนศาลานะ มีศาสตร์เนี่ยผืนพระแลบเนี่ยผืน หมอนเนี่ยแกนผ้าห่มเนี่ย แล้วก็นอกนั้น เอามุ้งครอบเนี่ยเดี๋ยวจะครอบไปหันไปนี่ก็ละอ่อนเดี๋ยวจะซื้อมาครอบละอ่อนนอนอันนะหลวงปู่นอนก็ได้ เปิ้นจำไปขอนิมนต์ไปนอนบนติบนหงใหม่เปิ้นตึมไป เปิ้นสมถะของเปิ้นอยู่อย่างใดก็ได้กินอย่างใดก็ได้ ญาติโยมทั้งหลาย หลวงปู่สนก็เรื่องของธรรมะ เขาเขาจะปั้นเปิ้นเป็นเกจิอาจารย์เปิ้นตึมเอา เป็นชื่อหลวงปู่แก้วแล้วเนาะแต่เท่าเปิ้นตึมเอาเปิ้นมาเอาสิ่งเหล่านั้น เปิ้นศึกษาพระไตรปิฎกอ่านหนังสือพระไตรปิฎก วันศีลวันธรรมก็เล่า ในพระไตรปิฎกให้ญาติโยมที่ไปวัดไปวาได้ฟังกัน อดีตก็เป็นครูสอนนักธรรมตัวเอง ก็เป็นที่วัด
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่ คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหาร
เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM หนึ่งสาม